มากันแล้วครับมากันแล้ว พบกับผม CEO นบอีกแล้ว วันนี้คึกคักคึกคักเป็นพิเศษนะผมจะใกล้วันงานที่เรา Open House สาขาบางนาตราดกม 18 สมุทรปราการนะผมติดริมถนนเลยนะฮะวันนี้ เป็นเสานะครับผมรถเพิ่งลงวันนี้วันจันทร์รถเพิ่งลงเมื่อวันเสาร์นะครับ ก็จะเป็นของรุ่น 3.5 ตัน เสาสูงตั้ง กอล์ฟตัวนี้เท่าไหร่6 เมตร รุ่น 3.5 ใช่ไหม3 ตันเหรอ อ๋อ มัน body ของรุ่น 3 ตัน เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนี่ body ของตัวข้างในนี้ นี่ของรุ่น 3 ตันข้างในนี้ อีซูซูด้วย 6 เมตร นะครับผม อ่ะขยับไปต่อ เรามาดู 3 เสานะครับผม 1 2 3 อย่างนี้เขาเรียก 3 เสา มีกระบอกฟูฟรีตรงกลางนะครับผม เดี๋ยวทีมงานวันนี้ก็จะประกอบติดตั้งเหมือนกับคันข้างหลังนะครับผม ทีมงานก็กำลังประกอบติดตั้งเสาอยู่ข้างหลังนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นคิวต่อไปที่จะโดนประกอบเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะติด side shift มาด้วย แต่สูงๆอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ลูกค้าจะไปติดกับ attachment ตัวอื่นก็คือ hinge fork แล้วก็ใส่บุ้งกี่นั่นเอง อันนี้จะนิยมมากเลย และลูกค้าต้องการอย่างนี้ก็บอกพวกเราได้นะครับ โอเค สำหรับตัว 3 ตัน Isuzu 3 เสาเครื่อง C240 นะฮะผมก็จบด้วยประมาณนี้ เดี๋ยวเขาก็จะมีการติดตั้งประกอบเสากันให้นะฮะ อย่าลืมนะครับผม เรามี 2 สาขานะครับผม สาขาที่1สเต็กเกอร์พวกไฟฟ้าถ้าลูกค้า ไม่ได้อยู่ฝั่งสมุทรปราการไปเลยครับ ตรงสมาคมจากปากใต้สาย 2 นะครับผม สาขาที่ 2 เราอยู่บางนาตราดกม 18 ติดริมถนนอย่างนี้เลยนะฮะ ลูกค้าผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นป้าย เย้ ไปครับ